ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด คือทางสายกลาง เป็นทางเอกสายเดียว ที่จะนำพาทุกๆชีวิต ไปสู่อายตนะนิพพานได้ พระอริยเจ้าทั้งหลาย ที่ท่านหยุดใจได้สนิท มีดวงตาเห็นธรรม ท่านก็ดำเนินจิตเข้าไปสู่ภายใน โดยผ่านศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดนี้ การที่เรา จะเข้ากลางของกลางภายในได้ อย่างไม่มีอะไรติดขัดนั้น ใจของเราจะต้องเกลี้ยงเกลา โดยไม่ติดอะไรเลยในโลกนี้ มองโลกด้วยภาวะแห่งจิต ที่เป็นปกติ เป็นกลางกลาง และใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่า โดยการนำจิตของเรา เข้าสู่เส้นทางสายกลางภายใน ตามรอยของพระอริยเจ้าทั้งหลายให้ได้ จนกว่าจะได้บรรลุวัตถุประสงค์ของชีวิต มีวาระแห่งพระบาลี ที่ปรากฏอยู่ ในขุททกนิกายธรรมบท ความว่า มโนปุพพังคมาธรรมา มโนเสฏฐามโนมยา มนสาเจปสันเนนะ ภาสติวากโรติวา ตะโตนังสุขมันเวติ ฉายาวะอนุปายินี ธรรมทั้งหลาย มีใจเป็นใหญ่ มีใจเป็นประธาน สำเร็จแล้วด้วยใจ บุคคลใดมีใจที่ผ่องใส จะกล่าวอยู่ หรือว่ากระทำอยู่ก็ตาม สุขย่อมไปตามบุคคลนั้น เหมือนเงาตามตัวฉะนั้น พระคาถานี้ เราต่างก็เคยได้ยิน ได้ฟังกันบ่อยๆเป็นพระคาถาที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสยืนยันทีเดียวว่า ทุกสิ่งทุกอย่างนั้น เริ่มต้นที่ใจ ใจเป็นใหญ่ หากมีใจที่ผ่องใสแล้ว ความคิด คำพูด การกระทำ ก็จะดีงามตามไปด้วย และเป็นทางมาแห่งมหากุศล ที่ไม่มีประมาณ เพราะฉะนั้น นักสร้างบารมีที่ประสบความสำเร็จ เมื่อครั้งในอดีต เมื่อย้อนกลับไปดูประวัติของท่านเหล่านั้นแล้ว จะพบว่า ทุกๆท่าน ล้วนมีจิตใจที่ผ่องใส เลื่อมใสในพระพุทธเจ้า เหมือนประวัติการทำความดี ของพระสุสัญญกะอรหันตเถระเจ้า ซึ่งท่านเป็นผู้หนึ่ง ที่มีมุมมองแตกต่างจากผู้อื่น รู้จักจับแง่คิด ด้วยใจที่ผ่องใส จึงทำให้ท่านได้บุญพิเศษกว่าคนอื่นๆเรื่องราวของท่านก็มีอยู่ว่า ตอนที่ยังเวียนว่ายตายเกิด อยู่ในวัฏสงสาร พระสุสัญญกเถระ ก็เป็นดังเช่นบุคคลทั่วๆไป ซึ่งบางภพชาติ ที่ได้สร้างบุญเอาไว้ในพระพุทธเจ้า องค์ก่อนๆบุญก็ส่งผล ให้ไปเกิดในสุคติ โลกสวรรค์ เสวยทิพยสุข แต่มีบางชาติที่ขาดการสร้างบุญ เผลอไปทำบาปอกุศล อกุศลกรรมนั้นมีผลเผ็ดร้อน ก็ต้องไปชดใช้กรรมในอบายภูมิ ชีวิต ก็มีขึ้นมีลงอยู่อย่างนี้ ตลอดเวลา ที่เวียนว่ายตายเกิด จนกระทั่ง มาถึงสมัยของพระพุทธเจ้าพระนามวติสสะ เสด็จอุบัติขึ้นในโลก ในยุคนั้นก็นับว่า เป็นยุคที่โลกสว่างไสว ด้วยแสงแห่งธรรม มีผู้ไปสวรรค์นิพพานกันมากมาย เพราะพระติสสะสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้มีพระมหากรุณาธิคุณ ได้เสด็จจาริกไปทั่วพื้นชมพูทวีป ทรงประกาศพระสัทธรรม ได้แสดงธรรมที่ละเอียดลึกซึ้ง งดงามทั้งเบื้องต้น ท่ามกลางและเบื้องปลาย ยังผู้ที่หลงผิด ให้กลับมาเป็นสัมมาทิฏฐิ ทรงแสดงธรรมได้แจ่มแจ้ง เหมือนหงายของที่คว่ำ เปิดของที่ปิด บอกทางแก่คนหลงทางในยุคนั้น พระสุสัญญกะเถระนี้ ได้บังเกิดในตระกูลมีชื่อเสียงตระกูลหนึ่ง เมื่อเจริญวัยขึ้น ก็ได้ฟังคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ตรัสให้เห็นภัยในวัฏสงสาร และอานิสงส์ของการที่ทำใจให้เลื่อมใส ก็เกิดศรัทธาอย่างยิ่ง จึงคิดว่า เวลาชีวิตของมนุษย์นี้เนี่ย ประเดี๋ยวก็วัน ประเดี๋ยวก็คืน ควรที่เราจะรู้จัก จับแง่คิดในการเอาบุญ รู้จักระวังไม่ให้อกุศลบังเกิดขึ้นในใจ เมื่อคิดได้อย่างนี้ ตั้งแต่นั้นมา ก็สำรวมระวังอยู่ตลอดเวลา ไม่ให้อกุศลทั้งหลายเข้ามาในใจของตน อยู่มาวันหนึ่ง หลังจากที่พระบรมศาสดา เสด็จจาริกไปประกาศพระสัทธรรม อุบาสกได้เดินทางไปทำกิจบางอย่าง ขณะที่กำลังเดินนั้น ได้มองเห็นผ้าบังสุกุลจีวร ของพระผู้มีพระภาคเจ้า คล้องที่ปลายไม้ หากเป็นผู้อื่นก็คงคิดว่า นี้ก็เป็นผ้าเหลืองธรรมดาธรรมดาเท่านั้น ไม่เห็นจะมีประโยชน์อะไรเลย แต่อุบาสกผู้มีปัญญา ไม่ได้คิดอย่างนั้นนะจ๊ะ เพียงแค่เห็นผ้าบังสุกุล โบกสะบัดที่ปลายไม้ ใจก็น้อมไปถึงพระผู้มีพระภาคเจ้า คิดว่า โอ้ งามจริงหนอ ผ้าผืนนี้ เป็นผ้าของผู้ที่หมดสิ้นอาสวะกิเลส ไม่ใช่ผ้าธรรมดาทั่วไป ที่จะบังเกิดขึ้นในโลกนี้ง่ายๆ แต่เป็นธงชัยของพระอรหันต์ พอคิดอย่างนี้ ก็ทำสักการะ กราบไหว้บูชาด้วยดอกไม้ ด้วยบุญที่ท่านทำสักการะบูชา ผ้าบังสุกุล ส่งผลให้ไปบังเกิดในสุคติ โลกสวรรค์ ได้เสวยเทวสมบัติ และมนุษยสมบัติยาวนาน จนมาถึงสมัยพุทธกาลนี้ มีบารมีเต็มเปี่ยม ก็กลับลงมาเกิด ในเรือนที่เพียบพร้อมไปด้วยทรัพย์สมบัติ เมื่อท่านเกิดศรัทธาในพระศาสนา ก็ออกบรรพชา ประพฤติปฏิบัติธรรม ไม่นานนักก็ได้เป็นพระอรหันต์ ท่านได้ย้อนดูบุญเก่าของตน พบเห็นเหตุการณ์ทั้งหมด จึงเกิดโสมนัส เปล่งอุทานว่า เราได้เห็นผ้าบังสุกุลจีวร ของพระบรมศาสดา ห้อยอยู่บนยอดไม้ แล้วได้ประนมอัญชลี ไหว้ผ้าบังสุกุลจีวร ด้วยบุญในครั้งนั้น ตลอดเก้าสิบสองกัป เราไม่รู้จักทุกขติเลย ในกัปที่สี่แต่กัปนี้เนี่ย เราได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิ จอมกษัตริย์ พระนามว่าทุมหระ ครอบครองแผ่นดิน มีสมุทรสาครทั้งสี่เป็นที่สุด มีพละมาก คุณวิเศษเหล่านี้คือ ปฏิสัมภิทาสี่ วิโมกข์แปด และอภิญญาหก เราทำให้แจ้งชัดแล้ว นี้ก็เป็นผลแห่งสัญญา ในผ้าบังสุกุลจีวร นี่ก็เป็นเรื่องราวของพระอรหันตเถระเจ้า ที่มีนามว่า สุสัญญกเถระ ที่ท่านได้ประสบผลแห่งบุญ ก็ด้วยใจที่ผ่องใส รู้จักจับแง่คิดในการสร้างบุญ เพียงแค่เห็นผ้าบังสุกุลสีเหลืองๆเท่านั้น ยังมีเรื่องราวทำนอง คล้ายๆกันอีกเรื่องหนึ่ง ที่หลวงพ่อขอถือโอกาส นำมาเล่าต่อกันไปเลย เพื่อที่ว่า ลูกๆจะได้มีแง่คิดมุมมองที่ดี และจะได้มีกำลังใจสร้างบารมี ทำใจให้เลื่อมใส กับเนื้อนาบุญอันเลิศ เป็นเรื่องราวของพระทิตัญชลิยะเถระเจ้า ซึ่งท่านก็เป็นพระอรหันต์องค์หนึ่ง ในสมัยพุทธกาล ท่านมีประวัติที่น่าสนใจทีเดียว เรื่องของท่านก็มีอยู่ว่า ในกาลแห่งพระผู้มีพระภาคเจ้า พระนามวติสะ องค์เดียวกันนั่นเอง ภพชาตินั้น พระเถระ ได้บังเกิดในกำเนิดนายพราน เกิดมาต้องลำบากยากแค้น อาศัยอยู่ในป่า ไม่มีโอกาสได้พบปะผู้คนเท่าใดนัก วันวันหนึ่งก็ได้แต่สร้างบาปอกุศล ฆ่าสัตว์อยู่ทุกๆวัน ไม่เคยขาดเลย แม้เพียงวันเดียว ในเวลาใกล้รุ่งของวันหนึ่ง พระบรมศาสดา ทรงตรวจดูสัตว์โลก เห็นนายพลานเข้ามาในข่ายพระญาณ ก็ทรงทราบว่า พรานผู้นี้ จักสิ้นชีวิตภายในวันนี้ พระองค์จึงหวังจะอนุเคราะห์ เมื่อดำริอย่างนี้ ก็ได้เสด็จดำเนินไปในป่า ที่พรานผู้ยากไร้อาศัยอยู่ ในขณะนั้น พรานกำลังนั่งพักผ่อน หลบฝนอยู่เพียงลำพัง พรานพอเห็นพระผู้มีพระภาคเจ้า ก็ประนมกรอัญชลี ด้วยความเลื่อมใส อาราธนาให้พระองค์เสด็จมาประทับบนเครื่องลาด เพื่อหลบฝน พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงเปล่งฉัพพรรณรังสี รุ่งเรืองด้วยพระลักษณะ สามสิบสองประการ และทรงงดงามด้วยอนุพยัญชนะ แปดสิบประการ พรานนั้น มองเห็นแล้วก็เกิดมหาปิติ ได้กระทำการนอบน้อม กราบถวายบังคมพระพุทธองค์ ในขณะที่ตนเองยืนตากฝนอยู่ ทันใดนั้น กรรมเก่าตามมาทัน ฟ้าได้ผ่าลงมาโดนพรานนั้นอย่างเต็มแรง เขาถึงกับล้มลงตรงนั้นทีเดียว แต่มหาปิติที่ได้พบพระบรมศาสดายังไม่สิ้น ทำให้ยังมีสติอยู่ ก่อนที่วิญญาณจะออกจากร่าง ท่านได้ลำลึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ ได้กระทำอัญชลีอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็หมดลม พอละจากโลกนี้ไป บุญส่งผลให้ไปเสวยสุขอยู่บนสวรรค์ โดยอานุภาพที่มีใจผ่องใส ก่อนละโลก และตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา ตลอด เก้าสิบสอง กัป ไม่ตกไปสู่อบายภูมิเลย ไม่รู้จัก ทุกขติเลย ในกัปที่ห้าสิบสี่แต่กัปนี้ ได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิ มีพระนามว่า มิคเกตุ ทรงสมบูรณ์ไปด้วยแก้วเจ็ดประการ พอมาถึงสมัยพุทธกาลนี้เนี่ย ก็ได้กลับลงมาเกิดเป็นมนุษย์ สุดท้ายท่านก็ได้ออกบวชในพระพุทธศาสนา ไม่นานนัก ก็ได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ สมบูรณ์ไปด้วยคุณวิเศษเหล่านี้ คือ ปฏิสัมภิทาสี่ วิโมกข์แปด และอภิญญาหก เห็นไหมจ๊ะ ว่าใจที่เลื่อมใสในพระรัตนตรัย สามารถปิดประตูอบายภูมิได้ทีเดียว ใครก็ตามที่มีใจผ่องใส ฉลาดในการจับแง่คิดที่เป็นบุญเป็นกุศล วางใจไว้กับทักขิไณยบุคคล คือพระพุทธเจ้า พระธรรมและพระสงฆ์ ไม่ได้คิดบั่นทอนโอกาสที่ดีงามของตัวเอง แต่รู้จักไขว่คว้าเอาบุญในทุกสถานการณ์ ดังเช่นพระเถระเจ้าทั้งสององค์ ที่หลวงพ่อ ได้นำมาเล่าในวันนี้ หากเราทำใจให้ผ่องใสได้ ในทุกๆสถานการณ์ ไปจนตลอดชีวิตของเรา หลวงพ่อเชื่อมั่นว่า เราจะได้สมบัติใหญ่ ที่ยิ่งกว่าสมบัติทั้งหลาย ทั้งที่เป็นโลกิยะ และโลกุตตรสมบัติ ติดตัวไป จนกว่าจะถึงที่สุดแห่งธรรม ฉะนั้น ตั้งใจสร้างบุญกันให้เต็มที่นะจ๊ะ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุข ความเจริญ ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้เป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ ค้ำจุนพระพุทธศาสนา มีมหาสมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่อง สมบัติอัศจรรย์ทันใช้สร้างบารมี ในชาตินี้บังเกิดขึ้น ให้เป็นยอดนักสร้างบารมี ให้ครอบครัว อยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว ได้เข้าถึงพระธรรมกาย โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่าน เทอญ
ธรรมกายเจดีย์มณีอนันต์จักรวาลอำนวยสุขทุกสถานตราบนิพพานถึงสุขแห่งธรรม มาเถิดท่านผู้ใจบุญมาช่วยค้ำจุน พระพุทธศาสนา ร่วมกันสถาปนา มหาธรรมกาย เจดีย์